เนี่ยเอามะกล้วยเทศสุกที่ว่านะ มาแบ่งให้กับข้าวสวย กับปลากระป๋องนี่กินเหีย เนี่ยอิ่มละแค่นี้ฮะ เอออิ่มแป้ละ กินข้าวแรงกินเหียมองมีแสงอาทิตย์แสงตะวันเนี่ย เนาะกินแล้วก็พักผ่อนต้องไปไหนล่ำเหลือ ช่วงนี้โควิดมันร้ายแรงนะติดตายเลยนะผมไม่ได้ขู่นะเออ เนี่ยไปไหนอายังใส่แมสเนี่ย เห็นไหมมาหาเองอาก็ใส่แมสนี่เนี่ย ฮะดูนี่ อ่ะเอามาหาเองอายังใส่แมสเลยไหม ไม่ได้ ลาสานะ มันต้องใส่จำไว้ไปไหนต้องใส่แมสมันป้องกันได้นะ เอากินเหียเออ โอเคครับ แมวเหรอ โอ้มันก็อยู่ของมันธรรมชาติของมันแล้วมันไล่หวดกัน มันให้เป็นสัตว์มันนะกะ ธรรมชาติมันบัลลังก์ก็ลูกกวาดนะ ผา กวาดบริเวณนี่นะนี่ดีละ หลังจากฝนตกกวาดให้มันสะอาดสะอ้าน ก็ ขอกกอกน้ำกอกหยังก็อย่าให้มันขังมียุงมาไข่ เชื้อโรค เอาไปแล้วเด้อ เออ ช่างมันแมวไอ้ทองมันไล่หวดกันมันให้เป็นสัตว์ ธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของสัตว์มันก็ต้องสมพันธ์กันแหละ มันไล่หวดกันขึ้นต้นมะขามมันเหรอ เหรอ มันให้ผสมพันธุ์กันปะ เป็นอย่างมันมันเป็นตัวปูตัวเมียมันผสมพันธุ์กันธรรมชาติ ถ้าเป็นตัวปูกับตัวปูมันกัดกันแต่นี่มัน ตัวปูตัวเมียอ๋อเอาโอเคไปไปเอากลับละ วันนี้ยังปลูกไม่ทัน วันหลังก่อน แต่มีก้าผักกาดละ โอ้มารินไม้ยังไม่ได้เอาลงเลย แก่มาก คงเหลือที่ปลายๆที่กินได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองสอยลง เอาไว้เป็นเจืออ่ะ ดกดีเหลือเกิน ไว้เพาะพันธุ์เด้อนี่ ไหนๆก็แก่ละ นี่มะละกอสายนั่นนี่ ใช้เป็นยานั่นนี่ เดี๋ยวดูต่อไปดูลูกของเขาครับ เห็นเขาเอาตอก ไม้ใส่โคนจะออกลูกเขาว่าเดี๋ยวลองทำดู พรุ่งนี้ก่อนครับ